วันนี้มาดูหนึ่งตัวนะครับ เป็นแบรนด์ Morris นะครับผม mg-100 นะ ข้างในก็จะเป็นป้ายวงรีนะครับ เขียนว่า mg-100 Morris Japan แล้วก็ ข้างหน้าสีมันจะเป็นแบบสีด้านนะครับ เขาไม่รู้ว่าเคลือบอะไรนะ ทีมภาษาดีๆหน่อยอ่ะ มันจะเคลือบด้านแหละ pickguard ก็จะเป็นลายแบบ ลายสีแบบนี้นะครับ รอบ sound hole นี่จะเป็นออกสีทองทองนะ มุกแบบสีทองทอง ข้างหน้านี่เป็น solid spruce นะครับ inlay มันก็เป็นแบบว่า เป็นพิเศษหน่อยอ่ะ มันสวยนะครับ มันเป็นแบบ3ชิ้นอ่ะ ตามที่เห็นนี่หัวก็สวยครับ เป็น Morris แนวตั้งแล้วก็มี M อยู่ด้านบนนะครับ มีขอบมีอะไรเงี้ย รูปทรงก็แตกต่าง สีก็แตกต่างครับ ลูกบิดจะเป็น Made in Japan นะครับ ที่ เป็นสีทองแบบว่าสีทอง แล้วก็เป็นทองด้านอีกทีนึง โอเคนะครับ ไม้หลังนี้เป็นไม้ Brazilian rosewood นะครับ ถือว่าเป็นลายที่สวยนะครับ ตัวนี้ลายมันสวย ด้านข้างก็สวยนะครับ ด้านข้างก็แบบว่า เป็นลายที่คัดเลือกมาทีเดียวเชียวนั่นแหละ ตัวนี้มันจะมีเนี่ยครับ ตรงด้านบนนะครับ มันจะเห็นว่ามันจะมีฝ้าจางๆอยู่นะครับ ตรงปีกสองข้างนี่เห็นไหม คอเนี่ย ก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าด้วย ทั่วไปก็ถือว่าเหมือนมันเป็นยังเป็นของเดิมหมดแล้วกัน โอเคประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญตัวนี้มันจะมีกลิ่นหอมอยู่ใน sound hole นะกลิ่นหอมไม้ rosewood นะครับ เวลาเล่นไปมันก็จะมีกลิ่นออกมา <laughs> โอเคประมาณนี้นะ ถือว่าเป็นตัวที่สวยตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ตกแต่งแบบว่าแฟชั่นมากๆอันนี้ก็น่าจะเป็นอยู่ประมาณปี 90 นะ ถ้าผมดูไม่ผิดนะครับ มันเป็น ถ้าก่อนหน้านั้นมันก็รุ่น100เหมือนกันอะแต่เป็น100 ST นะมันก็จะเป็นยุค 79 80 อะไรแบบนั้นนะ อันนี้ก็น่าจะไปปลาย 80 มา 90 อะไรประมาณเนี้ย โอเค เดี๋ยวมาลองฟังเสียงสักเล็กน้อยนะครับ หางเสียงยาวดีมากนะ <laughs> แบบว่า โอเคนะผมว่า โอเคประมาณนี้นะผมว่าตีคอร์ดแบบว่า มันมากเลย ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ที่เสียงดีแล้วก็สวยนะ ที่สำคัญตัวนี้นี่แหละ อย่างที่บอกอ่ะ มันจะได้กลิ่นของไม้โรสวูดนะ มันจะเป็นหอมนุ่มหอมเบาๆอ่ะ หอมเบาๆ แต่ว่า หลายๆตัวมันจะมีกลิ่นบางๆนะครับ แต่ตัวนี้เป็นกลิ่นที่ชัดมาก อาจจะเพราะว่าอาจจะไม่ได้เอาออกมาข้างนอกนะครับ อาจจะเก็บอยู่ในกล่องแล้วมันกลิ่นมันยังเหลืออยู่อะไรเงี้ย ใครไม่ได้กลิ่นก็ซื้อไปดมดูนะตัวนี้นะ กลิ่นไม้โรสวูดมันประมาณเนี้ย <coughs> โดยทั่วไปก็ถือว่า ใครสนใจก็กดตามลิงก์ด้านล่างไปแล้วกันนะครับ ผมลงถ่ายรูปลงไว้ให้ชัดๆนะ ก็คงประมาณนี้ ถามว่าส่วนตัวผมชอบไหม ผมชอบตั้งแต่หน้าตามแล้วนะครับ ชอบหน้าตาตั้งแต่หยิบออกมาเปิด กล่องออกมาคือแบบว่ากล่อง คือกล่องมันแบบว่าสมฐานะนะ กล่องนี้ไปเลยนะครับ คือเปิดออกมาแบบได้กลิ่นเลยนะครับ เปิดออกมาได้กลิ่นแล้วก็เห็นหน้าตาแล้วผมรู้สึกว่าโหมันตัวเป็นๆมันดูดีขนาดนี้เลยเหรอคือผมไม่เคยเอา รุ่น MG มาเลยสักตัวนะ พอได้เห็นตัวนี้ก็รู้สึกว่าโหมันสมฐานะแหละมันดูแล้วมันแบบว่า สวยๆอ่ะคือวางสวยๆไว้ห้องรับแขกก็สวย <laughs> ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไม้หลังที่ มันจะไม่ได้มีแบบนี้ทุกตัวนะ มันก็ แล้วแต่คนชอบนะ บางคนชอบเรียบๆนะครับ แต่ส่วนมากคนก็จะชอบอะไรที่มันแบบว่าเป็นลายแบบ อะไรแบบนี้ซะมากกว่านะ แสงมันอาจจะสะท้อนเยอะนะ แต่ว่าตัวเป็นๆมันเป็นลายที่แบบว่ามันชัดแบบว่า เนี่ยฮะ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกสนใจก็ตามลิงก์ข้างล่างไป สำหรับเรื่องเสียงนี่ก็อยู่ในถือว่าเป็นรุ่นสูงอะสมศักดิ์ศรีนะคือ ผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องไปคิดเลยมากในเรื่องเสียงนะ เพราะว่ามันสมศักดิ์ศรีอยู่แล้ว ดูโครงสร้างแบบสมบูรณ์เลยตัวนี้แบบว่า พอได้เล่นแล้วอยากจะถอนออกเลย <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับ